กลับมาพบกับแนนกันอีกแล้วนะคะ ตามคำเรียกร้องเลยค่ะ มีพี่ๆถามกันเข้ามาเยอะมากว่า ปั๊มลมตัวไหนที่เหมาะกับการใช้งานในการยิงทรายน้ำยิงทรายแห้ง หรือว่าการใช้งานที่จะต้องรันยาวตลอดทั้งวันอย่างเช่น ลงทุเรียนตอนนี้ใกล้จะถึงฤดูของทุเรียนแล้วใช่ไหมคะ วันนี้แนนก็มีปั๊มลมตัวหนึ่งที่จะมาแนะนำให้พี่ๆได้รู้จักกันค่ะ กับรุ่นนี้เลยค่ะ ปั๊มลมรุ่น ที เอ แปดสิบ ขนาดหัวปั๊ม ห้า แรงม้าระบบวาล์วตัวถังบรรจุลมได้ สามร้อยแปดสิบ ลิตร มอเตอร์ขนาด เจ็ดจุดห้า แรงเพิ่มกำลังในการผลิตลม ให้สามารถรันยาวทำงานได้ตลอดทั้งวันเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นอุตสาหกรรมยานยนต์ขนาดกลางขนาดใหญ่ งานยิงทรายน้ำ งานยิงทรายแห้ง หรือว่าจะเป็นลงทุเรียนซื้อปั๊มลมยี่ห้อไหนรุ่นไหนก็แล้วแต่ไม่ตอบโจทย์ใช้งานได้ไม่ทนทาน บอกเลยนะคะว่ารุ่นนี้ค่ะ ที เอ แปดสิบ เอาอยู่แน่นอน แล้ววันนี้แนนก็มีโปรโมชั่นดีๆพลาดไม่ได้เลยนะคะ เพราะปกติ ที เอ แปดสิบ เนี่ยราคาอยู่ที่ สี่หมื่นแปดพันเก้าร้อย บาท แต่วันนี้จัดให้พี่ๆไปเลยค่ะ สามหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นค่ะ ราคานี้เราส่งฟรีให้ถึงหน้าบ้านเลยนะคะ และยังมีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยค่ะ ลูกค้าท่านไหนที่ผ่านมาเห็นคลิปนี้นะคะ ห้ามพลาดโปรโมชั่นดีๆแบบนี้อย่างเด็ดขาดเลยนะคะ สินค้ามีจำนวนจำกัดกลับมาพบกันในคลิปต่อไปค่ะ